การบวชจิตหรือการบวชใน ตามสูตรของหลวงปู่ดู่พรหมปัญโญ หลวงปู่ดู่กล่าวถึงเรื่องนี้ว่า การบวชทั้งในและนอกมันลำบากในยุคนี้ เราบวชในคนไม่รู้ แต่ผีรู้ เทวดารู้ การบวชในเป็นกรรมฐานอย่างหนึ่ง เวลาทำบุญ ให้นึกว่าตัวเองเป็นพระ จะได้ชิน ถ้าทำบ่อยๆ จะเป็นไปเองโดยอัตโนมัติ เวลาทำความดีอะไรก็ตาม ให้นึกว่าตัวเองเป็นพระ มันจะปรับออกมาข้างนอกเอง เป็นการบวชจากข้างในไปหาข้างนอก คือด้วยรูปลักษณ์ในการบวชที่เป็นพระนั้น พอเราบวชแล้ว เราจะไม่กล้าทำอะไรที่ไม่ดี เวลาเราแผ่บุญออกไป พลังงานก็จะผ่านเราออกไปได้มากกว่า พลังงานนี้จะผ่านพระได้มากกว่าฆราวาสนะ ลองคิดดูสิ เราเป็นพระนะ พระบวชใน แค่นึกนี่ก็เป็นแล้ว ทำไม่เกิน3 ปี จะรู้สึกว่าเราเป็นพระ เรื่องอะไรที่ไม่ดี เราจะไม่พูด ไม่ทำ แม้แต่ในฝันยังเป็นพระเลย บวชจิตแล้วต้องสึกไหม ไม่ต้อง มันไม่เกี่ยวกัน เรื่องโลกกับเรื่องธรรมเป็นคนละเรื่อง เวลาอยู่ทางโลกก็อยู่ไป เมื่อไหร่อยู่ทางธรรม เราก็บวชใน ตื่นขึ้นมาก็ให้ทำ แล้วกราบพระ6 ครั้ง แล้วทำวัดสั้นๆ อาราธนาองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า ตั้งแต่องค์ปฐมถึงองค์ปัจจุบัน เวลากินข้าว อาบน้ำ เวลาว่าง เวลานอน ให้สวด ให้ภาวนาจนกว่าจะหลับ 3 ปีจะรู้สึกว่าข้างนอกจะเปลี่ยน ทรงอารมณ์แบบนี้มีอานิสงส์มหาศาล เป็นบุญทุกลมหายใจเข้าออก หลวงปู่ดู่ได้แนะเคล็ดในการบวชจิตไว้ว่า ในขณะที่เรานั่งสมาธิเจริญภาวนานั้น คำกล่าวว่า พุทธังสรณังคัจฉามิ ให้นึกถึงว่าเรามีพระพุทธเจ้าเป็นพระอุปัชฌาย์ของเรา ธัมมังสรณังคัจฉามิ ให้นึกว่าเรามีพระธรรมเป็นพระกรรมวาจาจารย์ สังฆังสรณังคัจฉามิ ให้นึกว่าเรามีพระอริยสงฆ์เป็นพระอนุสาวนาจารย์ แล้วอย่าสนใจขันธ์ห้า หรือร่างกายเรานี้ ให้สำรวมจิตให้ดี มีความยินดีในการบวช ชายก็ตั้งจิตเป็นพระภิกษุ หญิงก็ตั้งจิตเป็นพระภิกษุณี อย่างนี้จะได้อานิสงส์สูงมาก จัดเป็นเนกขัมมะบารมีขั้นอุกฤษทีเดียว ธรรมโอวาท หลวงตาม้า วัดถ้ำเมืองนะ จังหวัดเชียงใหม่